สวัสดีค่ะฝนค่ะวันนี้ฝนมีสิ่งดีๆจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่อง ทำยังไงน้ำหนักเราถึงได้ลง 17 กิโลภายใน 2 เดือนนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยฝนได้จริงๆนะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะไฟโตวี่ดีท็อก นี่ค่ะสรรพคุณมีมากมายเลยนะคะ ช่วยขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย ป้องกันมะเร็งในลำไส้ แถมผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับท้องผูกเนี่ยค่ะ ช่วยได้เลยค่ะ แล้วก็ เวลาทานนะคะ ชงในน้ำเย็นนะคะ วิธีทานก็ทานง่ายมาก เวลาจะชงทานนี่นะคะ ชงเสร็จแล้วก็รีบดื่มทันทีเลยค่ะ ไม่ต้องปล่อยทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นเจลแล้วก็เป็นเจลแล้วก็จะ เป็นวุ้นๆแล้วก็เราจะทานยากอะค่ะ ซึ่ง แล้วมีคู่กันนะคะ น้ำหนักลง 17 กิโลใน 2 เดือนก็คือคู่กับตัวนี้ค่ะ F4 ช่วย เผาผลาญแล้วก็ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันแล้วก็ช่วยกระชับกล้ามเนื้อเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยค่ะสองสิ่งนี้ค่ะ ภายใน 2 เดือนฝนลง 17 กิโลค่ะ อยากทราบรายละเอียดต่างๆ หรือแชร์ประสบการณ์หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ฝนยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ว่าเราทำยังไงลดได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โทรตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ